เขาบอกว่าโครงสร้างของห้าเสือทบ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ผบทบคนปัจจุบัน ไม่ได้เกษียณอายุจะครองตำแหน่งไปอีกสองปีไปเกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะเป็นเสาค้ำยันให้รัฐบาล การจัดวางรอบนี้จะเป็นการหาคนมาเติมสรรพกำลังในส่วนของกองทัพบกครับ
ครับ
แต่การเติมนั้นจะสัมพันธ์กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่ปัจจุบันในห้าเสือทบเหลือผบทบไว้
เหลือเหลือหนึ่งเสือสี่ท่านนี้เกษียณแล้ว ย้ายพลเอกวรเกียรติไปเป็นปลัด
เห็นไหม
พื้นที่ว่างเลยฮะพื้นที่ว่างฮะ
สี่คน
ว่างกี่ว่างกี่ท่านว่างสี่ท่านว่างสี่ท่าน
สี่เสือทบ
ว่าง
หัวใจสำคัญทุกคนคำถามคือใครจะมา
ห้าเสือที่ใหญ่
ห้าเสือทบละลอกนี้จึงสำคัญครับนี่คือโผ ที่มีการต่อสู้ช่วงชิงและการจัดวางกำลังคนกันระหว่าง
อือฮึ
ผบทบและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
อืมอืม
ดูนะครับรองผบทบ
อืม
ตอนนี้ เขาว่ากันว่าจะขยับพลเอกอภินันท์คำเพราะ เตรียมยี่สิบสอง
เตรียมรุ่นเดียวกับผบทบบิ๊กบิ๊กบี้
คนนี้แหละครับที่รอบที่แล้วผบทบอยากจะไปได้ดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการทหารบก
อยากได้ อยากได้แต่ยังไม่ได้
แล้วไม่ได้จึงเอามาดำรงตำแหน่งขึ้นเป็นพลเอกในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานผบทบ
อืม
พลเอกอภินันท์คำเพราะ
ครับ
อยู่ในสายยุทธการครับ
ครับ
เขาบอกว่าฉลาด หลักแหลม และเป็นเพื่อนรักครับ
อืม
แต่นานๆสักทีนะครับเราจะเห็นหัวหน้าสำนักงานผบทบ <laughs> ก้าวเข้ามาเป็นรองผบทบครับ
อยู่ในห้าเสือเหรอ
อยู่ในห้าเสือเลยครับ
ในในประวัติศาสตร์มีมีแบบนี้ไหม
อุ้ยผมค้นประวัติศาสตร์ในกองทัพบกน้อยมากยกเว้นประธานโทษพี่วี ยกเว้นว่าเกิดอะไรขึ้นมา
อือฮะ
ปกติไม่ค่อยมีจะมาจาก line command ในเหล่าทัพและฝ่ายยุทธการเท่านั้นครับ
ครับ
จะขึ้นแบบนั้น
อือฮึ
คนต่อไปเขาว่าว่าผอผู้ช่วยผบทบ ตัวเต็งเก่งหนึ่งคนนี้ด้วยดี
ครับ
พลโทเจริญชัยหินเทา
อืม
แม่ทัพภาคที่หนึ่ง
เกษียณปีหกเจ็ด
เกษียณปีหกเจ็ด คนนี้ นายกรัฐมนตรีสนับสนุนครับ
ลุงตู่ส่งเข้าประกวด
ทำไมส่งเข้าประกวดรู้ไหม
เพราะ
ในลุงตู่เนี่ยสิบปีแล้วใช่ไหม
สิบตีห่างกันห่างกันสิบตี
ห่างกันสิบปี และในส่วนของบูรพาพยัคฆ์
อือฮึ
ถึงตอนนี้ขาดช่วงของบุคลากรที่เข้าดำรงตำแหน่งหลักในบกทบครับ
ไม่มีละ
ไม่มีแล้วครับ ที่เหลือวงเทวันที่เหลือสายสัมพันธ์อื่นๆครับเหลืออยู่หน่อเดียว
อืม
คือพลโทเจริญชัยหินเทา
โอ้โหเหลือหนอเดียวเลยเหรอ
ใช่
นี่ถ้าหลุดจากห้าเสือนี่หลุดเลยนะ
หลุดเลยครับ
โอ้โหนี่เป็นความหวังของหมู่บ้านเลยนะฮะ เป็นความหวังหมู่บ้านที่ท่านนายกท่านนายกส่งเข้าประกวดหรือว่าจะเป็นทั้งสามปอส่งเข้าประกวดก็ได้นะ
ใช่รอบนี้เขาส่งเข้าประกวดกันคนเดียว
จับตาตำแหน่งนี้ชื่อนี้นะครับว่าจะได้เข้าห้าเสือไหมต่อไปพี่โอ
อืม นี่แต่เอ่อนี่ อายุยาว
อืม
ผู้ช่วยผบทบอีกหนึ่งตำแหน่งส่วนใหญ่จะมาจากแม่ทัพภาคครับ
อืม
นานๆสักทีเราถึงจะเห็น หน่วยบัญชาการศูนย์สงครามพิเศษจะโผล่เข้ามาแทรกแต่ละลอกนี้เขาบอกว่าสู้กันหนักหน่วงที่สุดแม่ทัพภาคที่สี่คงแพ้ แพ้ศึกนี้
อืม
ขณะเดียวกันแม่ทัพภาคที่สองพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มเตรียมยี่สิบเอ็ด
ครับ
ต้องแข่งกับอีกคนหนึ่งพี่วี
อืม
นี่แหละสายรบพิเศษ
อ๋อนี่เหรอ
แบเล็ตแดง
อ๋อแต่ทั้งสองท่านนี้ผบทบหนุนหมดเลย
ใช่เลือกเอา
เออแต่
แต่แต่ผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่าคนเนี้ย จะมีอีกทางหนุนอีกทางหนึ่ง
อ๋อ
คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่
พลเอกประยุทธ์หนุนทางนี้เหรอ
ดูดู พลโทภูมิภูมิพัฒน์
อืม
หน่วยบัญชาการศูนย์สงครามพิเศษ
สงครามพิเศษ
นานๆสักทีเราจะเข้ามา
แต่พลโทธเนศนี่แน่นอนผบทบหนุนแล้วก็ผบสสบิ๊กบิ๊กแก้ว
ใช่ ใช่
น่าจะหนุนเพราะน่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน
หนุน ใช่
อ่า
เสนาธิการทหารบกดูให้ดีคนนี้มาเดี่ยวเลย
อืมฮึ
บิ๊กติ่ง
อ่า
พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะ
เตรียมยี่สิบสองอีกแล้ว
จะเป็นเสนาธิการทหารบกครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามมันยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งครับ เมื่อย้ายผู้บัญชาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเมื่อย้ายพลโทเจริญชัย สินเทาหินเทาขึ้นเป็นผู้ช่วยผบทบ
อ๋อภาคหนึ่ง
แม่ทัพภาคที่หนึ่งจะว่างหนึ่งตำแหน่ง
ครับ นี่เลยพี่โอ
ว่างแล้วจะทำอย่างไรครับเดิมที่มีการย้ายบิ๊กออฟ
ครับ
พล โททรงวิทย์
หนุนภักดี
หนุนภักดีพ้นจาก ทัพภาคที่หนึ่งสวนมิสกวัน
ครับ
ย้ายมาเป็นเสทบ
อืม
รองเสทบตอนนี้เขาว่ากันว่า ถ้าขยับพลโทเจริญชัยหินเทา
ครับ
บิ๊กออฟจะเข้าตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งครับ
ไปแทน
ไปแทนทันทีเลย
แต่จิ๊กซอว์นู้นต้องมาก่อนนะจิ๊กซอว์นี้ถึงจะกำเนิดเนี่ย
ใช่ และถ้าเป็นเช่นนี้รับประกันได้เลยรอบต่อไปพ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่ทัพภาคที่หนึ่งคือพลโทเจริญชัยหินเทา จะแข่งกับพลโททรงวิทย์หนุนภักดีทันที
อืม ครับถ้าดู
นี่แหละครับกำลังที่เขาสู้กันสู้อยู่ตรงนี้
คืนนี้ตอนนี้คือวางหมากวางคนไม่ใช่เพื่อวันนี้แต่วางเพื่ออีก
ใช่
step หนึ่ง
ใช่
หลังจากที่ผบทบคนปัจจุบันเนี่ยบิ๊กบี้เนี่ยเกษียณเพราะฉะนั้นลายตรงนี้ใครจะขึ้นต่อ
อืม นี่แหละครับ
ถ้าดูตรงนี้แล้วเนี่ย เตรียมยี่สิบสองเนี่ยถ้าเป็นไปตามโผเนี่ยเตรียมที่ผองรวมทั้งผบทบเนี่ยมีสาม
เออ
สาม สามท่านเลยเหรอ
ใช่
สามในห้าเลยเหรอ
ใช่
โอ้
เขาบอกว่าเตรียมยี่สิบสองจะสามคน
สามในห้านะ
เตรียมยี่สิบสามหนึ่งคน
สามสิบสามหนึ่งคนเตรียมยี่สิบเอ็ดหนึ่งคน
เออ
เออ
นะจะแข่งกันเตรียมยี่สิบเอ็ดกับเตรียมยี่สิบสี่นี่แหละว่าจะเป็นอย่างไรนี่เขาแข่งกันตรงนี้ที่ไม่ลงตัวครับ